นิทานกระต่ายขี้อายหนึ่งขณะทิมมี่เก็บแครอทอยู่ใกล้ลำธาร เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากที่ไกลๆ ช่วยด้วย ลูกนกตกจากรังนก ทิมมี่สะดุ้งเขามองไปรอบๆ ในใจรู้ดีว่าต้องช่วยแต่ก็กลัวจะพูดกับสัตว์ตัวอื่น เขาสูดหายใจลึกแล้วพูดกับตัวเองว่า เราต้องซื่อสัตย์กับหัวใจของเรา ถ้าเรารู้ว่าควรช่วยก็ต้องช่วย เขารีบกระโดดไปที่ต้นไม้ใหญ่เห็นลูกนกน้อยกำลังดิ้นอยู่บนพื้น ทิมมี่ค่อยๆ อุ้มลูกนกขึ้น และปีนกลับไปใส่ไว้ในรัง แม่ของลูกนกบินกลับมาพอดีและพูดว่า ขอบใจมากเจ้ากระต่ายน้อยใจดีเจ้าซื่อสัตย์กับสิ่งที่หัวใจบอกจริงๆ ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเจ้ากระรอกชื่อร็อกกี้กระแตเพื่อนบ้านขี้เล่นของทิมมี่ เฮ้ทิมมี่ วันนี้มีแข่งเก็บผลไม้ใต้ต้นโอกอใหญ่นะ ใครเก็บได้เยอะสุดจะได้รางวัล ทิมมี่ลังเลเขาไม่เคยแข่งอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ร็อกกี้ยิ้มแล้วพูดต่อไม่ต้องกลัวนะเราแข่งกันสนุกสนุก เมื่อเริ่มแข่งขันสัตว์น้อยทั้งหลายต่างเก็บผลไม้กันอย่างขมักเขม้น ร็อกกี้กระโดดว่องไวส่วนทิมมี่เก็บช้าแต่ระมัดระวัง ระหว่างนั้นผลไม้ลูกหนึ่งตกอยู่ใกล้ริมเหวเล็กๆ ร็อกกี้วิ่งไปเก็บแต่เผลอพลาดตกลงไปติดในพุ่มหนาม ทิมมี่ตกใจมากเขาเห็นผลไม้รางวัลอยู่ไม่ไกล ในใจมีเสียงหนึ่งบอกว่า ถ้าไปเก็บก่อน เราอาจชนะนะ แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงคำพูดของแม่ตอนเด็กๆ ลูกเอ๋ย ความซื่อสัตย์สำคัญกว่าชัยชนะเสมอ ทิมมี่ตัดสินใจทันที เขาวิ่งไปช่วยร็อกกี้ออกจากพุ่มหนาม แม้จะโดนหนามเกี่ยวขาเจ็บแต่เขาก็ไม่หยุด เมื่อการแข่งขันจบลงสัตว์ทุกตัวเห็นสิ่งที่ทิมมี่ทำ ผู้พิพากษาเต่าน้อยกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทิมมี่เจ้าซื่อสัตย์กับหัวใจของเจ้า และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง